สวัสดีครับ วันนี้เราไปอัปเดตกันด่วนๆ เพราะ Apple ปล่อย iOS 18.1.1 และ iPadOS 18.1.1 มาให้ผู้ใช้ iPhone และ iPad ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ สำหรับ iOS 18.1.1 รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 18.1 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง เวอร์ชันใหม่นี้จะชวนอัปเดตแค่ไหน เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 6 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 18.1.1 บน iPhone 16 Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงพอสมควร จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แบตเตอรี่จะเป็นยังไง เราไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone 16 Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ OLED ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงทำการทดสอบทั้งหมด 3 ครั้งสำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ 50% เท่ากัน และสำหรับแอป VLC ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ 1 ชั่วโมง 15 วินาที อีก 15 วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 16 Pro Max ปรากฏว่า iOS 18.1.1 ใช้แบตเตอรี่ประหยัดดี เท่ากับ iOS 18.1 ที่ 1% หรือ 99% เท่ากัน การอัปเดตเป็น iOS 18.1.1 บน iPhone 16 Pro Max ความเร็ว CPU เพิ่มขึ้น แต่ GPU ลดลง ในขณะที่แบตเตอรี่ยังประหยัดดี เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อได้นะครับ การอัปเดตครั้งนี้สำคัญเพราะอุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยที่พบ จากนี้ไปก็มารอดูกันว่า Apple จะปล่อย iOS 18.1.2 มาหรือไม่ หรือข้ามไป iOS 18.2 เลย มาเมื่อไหร่เพื่อนๆติดตามรีวิวและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ